ละเมิดฝ่ายหญิง ชาวเน็ตจวกยับ เร แม็คโดนัลด์ เล่าย้อนฉากเลิฟซีนเล่นนอกบทใส่อั้มพัชราภา ทำเอาชาวเน็ตจวกยับ เร แม็คโดนัลด์ เล่าย้อนฉากเลิฟซีนเล่นนอกบทใส่อั้มพัชราภาแฟนคลับเดือดละเมิดฝ่ายหญิงชัดๆ เรียกว่าเจอชาวเน็ตและเหล่าแฟนคลับของตัวแม่อั้มพัชราภาจวกยับสับเละเลยทีเดียวหลังจากที่เร แม็คโดนัลด์ออกมาเล่าฉากเลิฟซีนที่เคยแสดงคู่ซุปตาสาวอั้มพัชราภาไชยเชื้อในภาพยนตร์เรื่องเฟคโกหกทั้งเพว่าตนเคยเล่นนอกบทไม่มีการเตรียมและอีกฝ่ายตั้งตัวไม่ทันซึ่งภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวจะครบรอบ ยี่สิบ ปีในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้โดยภายในเพจโกดังหนังได้ออกมาเผยข้อความระบุว่าโกดังหนังเล่าเรื่องฉากเลิฟซีนของนาและซุง เร แม็คโดนัลด์ลืมบทเพราะตื่นเต้นที่ได้เล่นกับอั้มพัชราภา ภาพที่เห็นในเฟคไม่มีการเตรียมและอีกฝ่ายตั้งตัวไม่ทันในเฟคโกหกทั้งเพพาร์ทของซุงตัวละครเร แม็คโดนัลด์ผู้ชายโลเลเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆผู้ชายที่โหยหาความรักแต่ไม่เคยครอบครองเข้าใกล้เลยสักครั้งแต่มีฉากหนึ่งที่เรต้องเลิฟซีนกับอั้มพัชราภา dialogue หนังเดิมทีจะเป็นการแค่จูบกันเป็นฉากที่ซุงพยายามจะสารภาพรักนาแต่เขากลับคิดไปเองเบื้องหลังเรคิดว่าเล่นให้มันผ่านๆไปก็พอเลยไม่ได้มีการเตรียมหรือซักซ้อมกับอั้มพัชราภาจริงจังพอถึงคิวที่ต้องแสดงจริงปรากฏตัวว่าเขาก็เล่นจริงจูบปากอั้มแต่ผู้กำกับไม่สั่งคัทสักทีเรเลยอยากลองในเมื่อได้จูบแล้วก็อยากไปให้สุดปล่อย inner ไปเต็มที่ปรากฏตัวว่าเขาอยากจะเอาลิ้นไปประกบอั้มแต่ติดที่ฟันของอั้มบล็อกเอาไว้เพราะเธอไม่รู้ว่าจะต้องเล่นออกมาแบบไหนสุดท้ายภาพเลิฟซีนที่ได้เห็นในหนังเลยมาจากความไม่ตั้งใจของเร แม็คโดนัลด์เฟคโกหกทั้งเพเตรียมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีเดือนเมษายนนี้จากโพสต์ดังกล่าวก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุดเดือดบ้างก็บอกว่าละเมิดจ้าสมมุตินะคุณผู้ชายได้รับบทเกย์แต่ไม่มีฉากจูบอยู่ๆในซีนหนึ่งคู่คุณเกิดนึกจะจูบจริงขึ้นมาจะสอดลิ้นด้วยคุณแฮปปี้ไหมถ้าไม่ก็นั่นแหละจ้าแต่นักแสดงบางคนก็อินบทสมัยก่อนไม่ได้แคร์เรื่องพวกนี้มากเลยอาจจะทำลงไปเลยแต่สมัยนี้ถ้าไม่คุยกันก่อนคิดว่าเรื่องใหญ่ละจ้ะมีดาราชายบางคนเป็นแบบนี้ชอบเกินเลยเลิฟซีนทั้งที่ก่อนถ่ายจริงคุยกันดีแล้วจนดาราหญิงหลายคนปฏิเสธร่วมงานด้วยไม่เป็นมืออาชีพและฉวยโอกาสจริงๆที่ขุดมาเล่าถ้าคนรุ่นนี้มาอ่านเรอาจโดนแบนย้อนหลังได้เลยไม่มีความเป็นมืออาชีพแถมฉวยโอกาสกับนักแสดงหญิงที่เขามีความเป็นมืออาชีพแทนที่จะขอเทคใหม่ไปท่องบทกลับทำแบบนี้แถมยังมีหน้ามาเล่าในวงเพื่อนผู้ชายน่าภูมิใจตรงไหน